ในข้อสอบบทที่ 8 นะครับ ข้อ 1 ปฏิกิริยา A ไป B ไป C เกิดในวัฏภาคของเหลว ในเครื่องปฏิกรณ์แบบท่อไหล สายป้อนป้อนของสาร A ที่มีความเข้มข้น 5 โมล per ลิตร ที่อัตราการไหลเชิงปริมาตรเท่ากับ 5 ลิตร per min เมื่ออัตราการหายไปของสาร A สามารถเขียนได้ดังนี้ลบ RA เท่ากับ 0.5 CA โมล per ลิตร per min และอัตราการเกิดไปของ C สามารถเขียนได้ดังนี้ RC เท่ากับ 0.2 ลิตร per โมล per min ข้อ 1.1 บอกว่าจงหาอัตราการเกิดของสาร B ก็คือ แปลว่าในการเกิด B ก็คือสาร A สลายไป ก็ dCA dt เท่ากับ RA 1 CA เท่ากับ 0.5 CA โมล per ลิตร per min dCB IDT เท่ากับ RB เท่ากับ การเกิดก็คือ ลบด้วยสลาย 0.5 CA ลบ 0.2 อันนี้ก็คือการเกิดของ RC ใน 1.2 บอกว่าจงเขียนสมการแสดงความเข้มข้นของ A B และ C ที่ทางออกเครื่องปฏิกรณ์กับเวลาที่สารไหลอยู่ภายในเครื่องปฏิกรณ์หรือเทอม dFA ส่วน dV เท่ากับ RA เมื่อ FA เท่ากับ CAV 0ก็จะได้เป็น V 0 dCA ส่วน dV เท่ากับ RA หรือค่า RA เท่ากับ dCA by d term ค่า RA ของเรามีค่าเท่ากับลบ 0.5 CA dCA ทำการย้ายข้างเพื่อที่จะทำการ take integrate เข้าไปได้ก็เป็นลบ 0.5 เทอม diff เทอมเท่ากับ dCA ส่วนด้วย CA take integrate เข้าไปจะได้เป็น 0 ถึงเทอมลบ 0.5 d เทอม diff เทอมเท่ากับ integrate CA 0 ถึง CA diff CA by CA รูปนี้อยู่ในรูป AB 1 ส่วน x diff x เท่ากับ ln b ลบ ln a ก็จะได้เป็น ln CA ลบ ln CA 0 เท่ากับลบ 0.5 เทอม CA ก็เท่ากับ CA 0 exponential ลบ 0.5 เทอม CA ได้เท่ากับ 5 expo ลบ 0.5 เทอม ต่อมา dCB by d เทอมได้เท่ากับ RB RB มีค่าเท่ากับ 0.5 CA ลบ 0.2 ก็ 0.5 5 expo ลบ 0.5 เทอมลบ 0.2 dCB by d เทอม diff CB ส่วนด้วย diff T เท่ากับ 2.5 expo ยกกำลังลบ 0.5 เทอมลบ 0.2 take integrate ย้ายข้างแล้วก็ทำการ take integrate ก็จะได้เป็น CB 0 ถึง CB diff CB ได้เท่ากับ 2.5 exponential ยกกำลังลบ 0.5 เทอม diff เทอมลบ integrate ตั้งแต่ 0 ถึงเทอม 0.2 diff เทอม CB ได้เท่ากับ CB 0 เท่ากับ 2.5 exponential ยกกำลังลบ 0.5 เทอม ลบ 0.5 0 ถึงเทอม ลบ 0.2 เทอม เท่ากับ ลบ 5 ลบ 0.5 เทอม ลบ 1 ลบ 0.2 เทอม CB ได้เท่ากับ 5 1 ลบ exponential ลบ 0.5 เทอม ลบ 0.2 เทอม ต่อมาความเข้มข้นของสาร C RC เท่ากับ 0.2 dCc เท่ากับ 0.2 d เทอม Take integrate CC 0 CC 0 ถึง CC diff CC เท่ากับ 0 ถึงเทอม 0.2 d เทอม CC เท่ากับ 0.2 เทอม 1.3 dCB ส่วนด้วย d เทอม เท่ากับ 0 เท่ากับ 2.5 exponential ลบ 0.5 เทอม ลบ 0.2 ลบ 0.5 เทอม เท่ากับ 0.2 ส่วนด้วย 2.5 ลบ 0.5 เทอม เท่ากับ ลอน 0.2 ส่วนด้วย 2.5 เทอม เท่ากับ ลบ 2.5257 ส่วนด้วย ลบ 0.5 เทอม มีค่าเท่ากับ 5.05 V 0ส่วน V เท่ากับเทอม V 0ให้มา 5 V เทอมเท่ากับ 5.05 ดังนั้นค่า V จึงเท่ากับ 5 หารด้วย 5.05 หรือค่า V เท่ากับ 0.99 สุดท้าย CB เท่ากับ 5 1 ลบ exponential ลบ 0.5 เทอม ลบ 0.2 เทอม ได้เท่ากับ 5 1 ลบ expo ลบ 0.5 5.05 ปิด ลบ 0.2 5.05 ได้เท่ากับ 3.59 โมล per ลิตร Cc เท่ากับ 0.2 เทอมเท่ากับ 0.2 5.5 Cc เท่ากับ 1.01 โมล per ลิตร